สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่านะครับกับผมผู้กองสมพานนะพี่น้อง ตรงกับ วันที่ 18 มกราคม 2565 นะครับ ประมาณ 8:30 นนะครับ ผมมาบอกออกเลยพี่น้อง ผมบอกตะแกรงออกผมจะไปเฮ็ดใส่ทั้งพูนบ่อทั้งพุ่นพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ ตะแกรงเหล็กนะครับกันขโมย บ่อนี่ก็ว่าจะเฮ็ดเป็นบ่อเพาะนะครับ ก็เลยมาให้เบิ่ง พ่อแม่พันธุ์ หมู่ที่หมู่นี้ที่ย้ายเห็นเฮ็ดแล้วที่ย้ายหมู่นี้แหละพี่น้อง สวยงามบ่พี่น้องว่า เอาปล่อยบ่อไว้เห็นแห้ง แล้วจังสิคัดออกให้มันสะอาดนะครับเป็นบ่อเพาะสองบ่อ บ่อเพาะพี่น้องหนึ่งบ่อหนึ่ง บ่อนี่เก็บผ้าเด้ผ้ามุ้งเขียว ตากไว้ตั้งแต่ไกลหมู่หนึ่งพุ่น ท่านออกอยู่ ต้องสิมาซักมุ้งเขียวมาลงซักไว้บ่อนี้ นะครับ นี่มุ้งเขียวกันหนูเด้พี่น้องนี่ สบายกันไปจังซี่หนูว่าเข้าใกล้นะครับ เขาเอาออกว่าได้นะครับเขาเรียกว่าเขานะครับ นี่ สวยงามบ่พี่น้องว่า สวยงามพี่น้องพี่น้อง เพิ่นตื่นแล้วเพิ่นเคยอยู่บ่มีแนวมุ้งมื้อนี้บ่มีแนวมุ้ง ตื่นกุบกับประมาณ100เมื่อวานผมนับเบิ่งว่าประมาณ170 180ตัวนี่ คร่าวๆโอ้200กว่าตัว270 280ตัวนี่นะพี่น้อง ผมก็เลยว่าสิเอาไว้จักแม่พันธุ์ไว้บ่ละ เอาไว้3ชุดชุดละ100กว่าตัวมันสิได้บ่ มันสิมีแม่พันธุ์มันสิมีประมาณ เกือบ400ตัวนะครับ รวมแล้ว ก็สิได้แบ่งไว้3บ่อ บ่อละซอๆกันนะครับ บ่อหนึ่ง400กว่าตัว ตัวผู้400กว่าตัวแม่400ตัวสรุปแล้วกบประมาณ600ตัว นะครับพี่น้อง ปีนี้นะครับ นี่ ตัวผู้หลายได้อยู่นี่ คิดว่าบ่พอ100ตัวนะครับนี่ตัวผู้อยู่ในนี่นะครับ นี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อนี่ นี่บ่อที่สอง นี่บ่อตัวผู้เอามาใหม่วันนี่ พาไปเบิ่งวัน กำลังเสียยาหมู่ที่สองอยู่พี่น้อง เทน้ำยา พวก5,000นี่แหละสอมบ่อแล้วบ่หัวเลยพี่น้อง เฮ็ด นั่น ข้างล่างผมบ่ซ่อมผมเอา ซีเมนต์ ปูนซีเมนต์มันลาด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 อยู่ล่ะว่ามันสิบ่อยู่ เป็นสร้างเลยเอาไปมา เลี้ยงกบไปเลี้ยงกบมากลายเป็นสร้างซีเมนต์ <laughs> กลายเป็นสร้างปูนซีเมนต์ได้ยังไงนี่ นะครับ ว่านี่พี่น้อง นี่ <coughs> ตัวเมีย <coughs> ตัวเมียที่มาวัด ของเฮียนนท์นะครับ เฮียนนท์เลี้ยงไว้ท่า บุญ มีตัวงามเหมือนกันนะตัวบุญตัวนี้ตัวน้อยลงมาพอตัวนั้น นี่นะ มันตัวใหญ่กว่า นะ บอลตัวใหญ่กว่า อันนี้ว่ามันตัวใหญ่ มันมาอยู่นี่ต้องน้อยลงถือมันงำ นี่ครับ ตัวเมียนี่ เดี๋ยวกินเงี้ยกินหยังแล้วก็อ้วนตึงขึ้นมาก่อนว่าบ่ได้กินเงี้ยสองมื้อว่านี่กินหน่อยๆนึงพี่น้อง อ้วนมีแต่ไข่ได้บ่นี่เห็นบ่ หุ่นกบพ่อแม่พันธุ์นี่ขาเขาสิน้อยๆ ตัวที่ใหญ่ๆเฮาอย่าให้วิตามินนะพี่น้องหันวิตามินนี่ มันสิเลี้ยงกล้ามเนื้อเขาออกมานะครับ ให้ก็ได้ว่าจะให้หลายให้น้อยๆนะครับ นี่เป็นกบพันธุ์ มันสิมีไขมันออกมานะพี่น้อง อันนี้ไม่มีไขมันเด้นี่ มีแต่ตัวกับหัวใจนะครับ <laughs> มีแต่นั่นซื้อเนี่ย มีแต่ไข่เด้นี่พี่น้อง กลางเดือนกุมภาพันธ์ก็สินำเลยมันบ่ต้นเดือน นะครับ กลางเดือนพอดี กลางเดือนมีนาก็ กบน้อยถึงตัวออกกบน้อยถึงตัว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเถอะนะครับ สวยงามบ่พี่น้องว่า นี่นะครับ กำลังงาม เอาตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาหน่อยๆว่าหอมปากหอมคอ ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้อง กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่าสวัสดีครับ